ถ้าแบบนี้ สีฟ้ามา สีฟ้ามาโอ้โห ได้ drop โบนัสครับ ได้ drop โบนัสครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ถ้าสีทองมานั้น ถ้าสีทองมา
เรามารู้จักร้านเติมเกมกันใน 3 2 1
มึงใครนะประทานโทษ
Index Game Center ดุดันไม่เกรงใจใคร
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่ฟุกนะครับ InsaniaCH Channel นะครับผมทุกคนวันนี้นะอยู่กันในเกม LOL Wild Rift นั่นเองนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยทุกคนผมเคยเล่นเกมนี้มานานมากแล้วนะ ตั้งแต่เกมมันเปิดแรกๆเลยนะ แล้วผมก็ทำทีมแข่งทีมหญิงมาด้วยนะทุกคนแล้วก็เลิกทำไปนะครับผมเพราะว่ากระแสเกมมันก็ drop ไปแต่วันนี้ครับผมกลับมาแล้วครับผมและผมเห็น skin มันสวยมากๆเลยนะครับผมและผมเนี่ยก็อยากจะแชร์เทคนิคนะครับผมว่าเติมเกมยังไงให้คุ้มเติมเกมยังไงให้ถูกประหยัดปลอดภัย ผมขอแนะนำ Index Game Center ครับเป็นบริษัทตัวแทนจำหน่ายเติมเกมนะครับผมทุกคนครับ ซึ่งนี่เลยนะครับผมก็ได้เห็นมีเกม LOL Wild Rift แบบ ID Pass ด้วยนะ แล้วก็แบบ Riot Tag กับ LOL Wild Rift แบบ ID Pass นั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะเปิดทั้ง 2 ตัวให้คุณผู้ชมได้ดูว่ามันเป็นยังไง LL ID Pass นะครับผมก็คือต้องใช้อีเมลหรือ Password นะครับผมก็คือ ID เกมนั่นแหละนะครับผมเข้าไปเติมในเกมนะครับผมใครที่แบบว่าเป็นสายที่แบบว่าเติมในเว็บนะครับผมเราต้องการได้รับเงินคืนได้รับ coin คืนนะครับผมก็ขอแนะนำ Index เลย ทุกคนดู 10,000 WR นะครับผมเพียง 1,879 บาท ได้ coin คืน 37.5 coin นะครับผม แต่ถ้าเติมในเกมเนี่ยมันจะอยู่ที่ 3,000 บาทนะ คือบอกเลยว่าแพงมากๆนะครับผม และถ้าเพื่อนๆนะครับผมกลัวแบบว่าเติมแล้วมันไม่รู้สึกปลอดภัยแบบไม่อยากให้ ID Password ของตัวเองให้กับแอดมินนะครับผมขอแนะนำแบบนี้เลย LL Wild Rift นะครับผมแบบ UID หรือแบบ Riot Tag นั่นเองเพียงใส่ชื่อแท็กในเกมนะครับผมถามว่าชื่อแท็กในเกมเอาจากตรงไหนนะครับนี่เลยครับผมมาที่หน้าโปรไฟล์นะครับผมแล้วก็กดคัดลอกชื่อแท็กตรงนี้นะครับแล้วก็เอามาใส่ในช่องนี้ได้เลยนะครับผมเมื่อใส่เสร็จแล้วก็สามารถกดตรวจสอบได้นะครับผมแล้วก็สามารถใช้ coin เป็นส่วนลดเงินคืนได้นะครับผมทุกคน เดี๋ยวเราจะเปิดแบบ 50 50 มันแลกได้กี่อัน 7,500 มันเอา500 500 มันอันนี้เลยเหรอ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะ 750 ทุกคน 1,650 นะครับ ได้ 110 คีย์นะครับ เราเปิด 2 ทีก็หมดแล้ว แต่ว่า ถ้าแบบนี้ สีฟ้ามา สีฟ้ามาโอ้โห ได้ drop โบนัสครับ ได้ drop โบนัสครับ มันคืออะไรก็ไม่รู้ครับ แต่ถ้าสีทองมานั้น ถ้าสีทองมา สีทองมาไหม อุ้ยได้ drop โบนัสอีกแล้วอะทุกคน โอ้โหวะ WC เราไม่พอทุกคน อ๋อนี่นะ นี่เราจะได้ของฟรีด้วยนะครับผม ไป เราจะสุ่มทีละครั้ง ถ้าแบบสีฟ้ามานี่คือแบบ โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง มาฮะปึ๊บ โอ้โห โอ้โห ทุกคนคือเกลือมากๆเลยครับผม โอ้โห จังหวะเมื่อกี้คือแบบ my god แต่ไม่เป็นไรครับผมทุกคนครับ ก็เดี๋ยวผมนะครับจะแปะลิงก์ช่องทางเติมเกมไว้ด้านล่างนะ ถ้าหากใครอยากเติมเกมราคาประหยัดราคาถูกก็ขอแนะนำ Index Game Center นะทุกคนนะ เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ